สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาประสบการณ์มาแชร์เผอิญเพื่อนผมผมไปได้รอกจากตลาดนัดมา ก็ สภาพนี่คือ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแขนให้เขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนล้างนะครับ นี่ก็คือนิ่มแล้วนะครับ ลื่นแล้วนะครับ แต่รอกตัวนี้ถ้าเกิดไปซื้อที่ตลาดนัดนะเราไม่สามารถจะรู้ ถ้าเกิดเราไม่รู้รุ่นไม่รู้ยี่ห้อเขาปุ๊บเนี่ยปัญหาที่เกิดก็คือเราไม่รู้ระบบภายในเขาจะเป็นชุดอะไร ตัวนี้พอเปิดออกมาปุ๊บอ่ะอืมเป็นระบบบูทหมดเลย เป็นระบบบูทหมดเลยนะครับ ก็จะลื่นในเขาเรียกว่าลื่นในระดับระดับหนึ่งสำหรับบูทนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเล่นเล่นก่อนจะซื้อรอกแล้วปุ๊บเนี่ยเราควรจะศึกษาคนที่จะไอ้นี่แล้วก่อน ว่าเขามีแบริ่งเป็นระบบแบริ่งเป็นระบบบูทหรือเป็นระบบอะไร ระบบบูทมันก็จะดีอย่างในเรื่องของการใช้งานมันก็จะจะนาน หรือเปล่าหรือว่าแบริ่งดีกว่า เดี๋ยวเราต้อง อะไรเอลองดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือล้างมาแล้วนะครับ ก็คือแชร์ประสบการณ์นะครับ ปัญหาแรกก็คือเจอที่เจอคือแขนน่ะเขาไม่สามารถถอดน็อตออก ตัวนี้ผมเลยต้องเปลี่ยน arm ให้เขา เปลี่ยน arm ให้เขา ถอดออกมาปุ๊บนี่อย่างคักเลยนะครับ ต้องรื้อ แบบล้างบูทล้างทุกชิ้นเลยนะครับ รอกตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ แต่พอมาล้างเสร็จแล้วปุ๊บนี่ เอ่อ ก็ กำลังจะบอกว่า ส่วนระบบตัวนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นระบบสปริงนะครับ ตัวแขนนี่จะถอดไม่ออก ปัญหาที่เจอ ระบบภายในนี่ล้างเป็นระบบบูทไม่มีแบริ่งเลยสักตัวนะครับ แบริ่งกันตีกลับก็ไม่มีนะครับ แบริ่งกันตีกลับนี่เขาใช้เป็นระบบคล้ายๆอาบูครับ เป็นเฟือง แล้วก็เป็นเขี้ยวล็อกเวลาหมุนหมุนได้ทางเดียวพอจะตีกลับเอ้ยจะหมุนกลับอีกทางหนึ่งปุ๊บนี่เขาก็จะเป็น จะเป็นเอ่อเป็นเขี้ยวล็อกไว้ แต่ตัวนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าลื่นไหมก็ จะลื่นแบบหนืดๆในระดับหนึ่งครับ สภาพก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอล้างมาแล้วก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวนี้เวลาจะถอดฝาฝาหน่วงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ จะถอดฝาหน่วงนี้ก็ต้องถอดเป็นสกรูด้านนี้สองตัวนะครับ ถอดถอดถอดเสร็จก็ยกฝาออก อืม ระบบแบบนี้เวลาถ้าเกิดสายมันเข้าไปขัดหรือว่าเป็นอะไรเกี่ยวกับฝาหน่วงนี้ก็จะจะถอดยากนิดนึงนะครับพอถอดมาเสร็จปุ๊บมันหลุดมาทั้งเกือบเกือบทั้งระบบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปตอนที่ถอดเป็นชิ้นให้ดูเลยนะครับ จะได้เห็นว่าเออ เวลาเราซื้อรอกเราก็ควรเลือกสำหรับวิธีการ maintenance นิดนึงครับ มันจะได้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ตัวนี้ถือว่าล้างมาแล้วก็ลื่นในระดับหนึ่งแบบบูทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันไปดูรูปประกอบนะครับ